ครับวันนี้ก็สิมาเฮ็ด เจียวน้ำมันหมูครับเดี๋ยวเราจะซอยหมูกันนะครับ นี่ครับวัตถุดิบ จัดไปครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่นะครับผม เราหั่นเป็นเตาเรียบร้อยนะครับนี่ครับหั่นเป็นลูกเต๋าพอดีชิ้นพอดีพอดีครับ แล้วก็จะมี จะเจียวใส่หม้อนะครับมื้อนี้ เป็นเจียวใส่หม้อครับ ก็ มื้อนี้สิเจียวแบบ เจียวน้ำมันแบบ บ่ให้มีกลิ่นไอ้กลิ่นหืนนะครับ เก็บไว้ได้โดนนะครับเราก็ใส่อันนี้ไปนำครับ ใส่ขิงไปนำครับ ขิงหั่นเป็นบางๆครับซอยบางๆ แล้วก็มีเกลือป่นใส่ไปนำครับ ก็ตอนเจียวก็สิเป็น ต้องต้มหมูไปก่อนนะครับใส่น้ำนำครับก่อน พอน้ำมันละลายเบิดน้ำมันระเหยออกเบิดแล้วก็มันก็จะเป็นกระบวนการ รีดน้ำมันนะครับติดตามชมครับ นะครับตอนนี้ผมก็จะใส่น้ำไปนำนะครับ ใส่น้ำไปครับ น้ำไปประมาณ ประมาณนี้นะครับ มีน้ำครับ แล้วก็ตามด้วย ขิงเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เอาเกลือลงครับ เกลือห้วย อันนี้ผมเจียวประมาณโลกว่านะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้น้ำมันหลายบ่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็สิต้มไปให้มันเดือดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่กระบวนการรีดน้ำมันแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันระเหยออกเบิดแล้วนะครับ ก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับให้น้ำมันออก ก็น้ำมันจะใสนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเคี่ยววิธีนี้น้ำมันจะใสนะครับ ใส่ขิงเป็นน้ำเพื่อไม่ให้มีกลิ่นหืนนะครับเก็บไปนานครับ สวยงามครับ ครับตอนนี้ก็น้ำมันเริ่มใสแล้วนะครับ น้ำมันจะใสมากเลยนะครับนะครับ ใส ใสใสใส ใสน้ำมันจะใสครับ แค็ปหมูไอเนี่ยก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ เห็นมันเหลืองๆกว่านี้แล้วนะครับ ก็จะพอครับช่วงนี้ ครับตอนนี้เข้ากับได้ที่นะครับน่าจะพอได้แล้วนะครับมันครับเหลืองงามแล้วครับ กากหมูเริ่มเหลืองงามแล้ว น่าจะหมด พอได้แล้วนะครับ เนี่ย ไอ้ที่เป็นแผ่นๆนี่คือขิงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาอีกสักหน่อยนะครับ น้ำมันถือว่าใส่ได้นะครับใส ใส เดี๋ยวสูตรนี้ครับ แค็ปหมูกับเหลืองงามครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม หากินแซ่บตาย Channel ครับ